อ่าสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน วิธีการเสียบ ยู เอส บี ต่อฟังเพลงของ เจ้าตัวกล่องดิจิตอล นี่แฟลชไดรฟ์เสียบไปแล้ว ผมก็ต่อกับทีวี ผมก็ต่อต่อจากคอมแล้วก็แปลงเอานะ ให้มาดูที่รีโมทนะ อ่าก่อนแรกมันจะเข้าสู่หน้าอย่างนี้ ใครใครที่บ้านใครมีกล่องดิจิตอลนะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ให้เราไปดูที่ นี่นี่ เข้าการตั้งค่า พอกดเสร็จแล้วนะ ให้เรากดเลื่อน กด ปุ่มลดเสียงนะ เนี่ยปุ่มลดเสียง ผมก็กดตรงนี้นะ กดแล้วก็กดเลื่อนลงมา กดเลื่อนลงมา แล้วก็กดโอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้มันนั้น อ่า ก่อนแรกมันจะเลื่อนเป็นเพลงนะครับ ให้เราเลื่อนมาใหม่ ให้เราเลื่อนมาเป็น ภาพยนตร์ ตอนเราใครมีหนังอยู่ในแฟลชไดรฟ์ อ่า ผมจะฟังเพลงแล้วเป็นวิดีโอนะ ของคนอังกฤษ เปิดละ แป๊บนึงนะครับ รอก่อน คีเปอร์ อ่ารอก่อน อ่า จะขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็อย่างนี้ มาละ ภาพมันจะเล็กหน่อย ภาพนี้จะเล็กเสร็จปุ๊บ ให้เรากด อะไรนะ ตัวอย่างทับ เต็มจอ ให้กด ปุ่ม สีแดง นี่ภาพใหญ่เลย ภาพ จอนี้จะไม่ชัดหน่อย เพราะว่าผม ใช้สาย เอช ดี เอ็ม ไอ แปลงเป็น วี จี เอ นะ เป็น วี จี เอ มันเลยไม่ชัด ผมเลยต้องไปเอานั่นมาใหม่ ผมต้องไปเปลี่ยนจอถึงจะได้ ถึงมันจะชัด อันนี้เป็นจอเก่า ไปได้เป็นจอในรุ่นมาเดมี นะ ก็ลองฟังกันแล้ว ก็เวลาจะออกก็ กด ออกเลย เอ้ย กดปุ่มสีแดง พูดผิด ปุ่มสีแดง ผมก็จะเอาเพลง อังกฤษที่อยู่ล่างสุดเลย นี่ กดโอเคไป แล้วกด เหมือนเดิมนะ ปุ่มสีแดง มาดูภาพกันก่อน ภาพอาจจะไม่ชัดหน่อยนะ เพราะว่าจอคอม มันเป็นจอคอมนะครับ ไม่ใช่จอทีวี ผมใช้แปลงเอา กล่องดิจิตอลบางตัวมันจะแปลภาษาอังกฤษให้นะครับ กลายเป็นภาษาไทย นี่จะเป็นมิสเตอร์บีนนะ มิสเตอร์บีนเต้น เพลงนี้ผมชอบมากเลย มาดูไปก่อน Take my hand ตอนท่อนแรกผมจะร้องไม่ได้นะ ร้องได้เฉพาะท่อนท่อนหลัง นี่จะเป็นลำโพง นี่จะเป็นจอ 你是我的沙哑生命我，怎么爱以后的深度，红红的刹那吻我，我的心我也要陌生。นี่นี่ดูชัดเลยมิสเตอร์บีน มันอาจไม่ชัดหน่อย อ่ะลองไปลองเพลงอื่นดูนะ ก็กดปุ่มสีแดง แล้วก็เลื่อนหาเพลง ผมมีแค่กี่เพลงวะ ห้าเพลงเอง เอาเพลงวันไม่มีจริงดีกว่า วันที่ไม่มีจริง อ่ะ ก็จะเป็นภาพเล็กแล้วก็ขยายใหญ่ได้
และแล้วขอบฟ้าก็เริ่มจะมืดมิดและแล้วชีวิตก็วนกลับไปดังเดิม
และและขอบฟ้าก็เลย
ยังคงเหน็บหนาวเดียวดายอยู่ลำพัง
กล่องดิจิตอล
แต่ว่า
สามารถแลกตามไออะไรวะ กล่องดิจิตอลสามารถแลกร้าน ร้านอะไรวะ ร้านรับแลกกล่องดิจิตอลใกล้บ้านนะ หรือว่าแถวนั้นไม่มีก็พ่อผมก็ได้นะ พ่อผมก็รับแลกกล่องดิจิตอล อันนี้ของพ่อผมนั่นแหละ กล่องดิจิตอลของแท้จะเป็นเขียนว่า ดิจิตอลทีวี แล้วก็เป็นรูปประเทศไทย แล้วก็ตา อะไรวะ อะไร ตาน้องดูดีนะ แล้วก็จะมีนี่ ของกสทช ถ้าเกิดไม่มีของปลอมนะครับ เราต้องมีนะครับ นี่ ถ้าเกิดใครไม่มีก็ต้องไปซื้อเอาเองนะครับ คนที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับ จะสามารถแลกแลกกล่องดิจิตอลได้ฟรีนะครับ โดยเขาจะมีคูปองมาให้ คูปองนี้เป็นคูปองกล่องดิจิกล่องแลกกล่องดิจิตอลนะ โอเค สามารถแลกได้ สามารถเสียบสาย เอ วี แล้วก็สาย เอ วี แล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะ อันนี้ผมแปลงเอา แปลงให้เป็น วี จี เอ มันไม่ วี จี เอ ตอนจะกลับไปดูทีวีก็กด แบ็กกลับไปเลยเนี่ย ออกไปเลย นี่จะเข้าสู่หน้านี้ กดออกไปเลย อืม ช่อง อ่ะ ผมจะดูช่องทูแล้วกัน
บางครั้ง พอเราไม่มีเงินที่จะส่งให้ทางการก็ให้เพิ่มภาษีเป็นเท่าตัว พอเราไม่มีส่งก็จับลูกชายข้าไป
อ่า ผมจะบอกนะครับว่า ถ้าเกิดเป็นบ้านนอก เขาให้ใช้เสาอากาศ อันนี้ผมอยู่สูงเนินนะ ถ้าเกิดใคร อยู่บ้านนอกก็ต้องใช้ เสาอากาศสูงๆหน่อย แล้วก็หันไปทางโคราช ถึงจะชัดนะ แต่ของผมอยู่ในตัวในโคราชแล้ว ผมจะใช้เสาอากาศวิทยุเอาเอง ผมใช้เสาอากาศวิทยุไง มันเลยได้ มันเลยติด
บาปเองครั้งนั้น เจ้าจะปกป้อง
โอเค
ซี่เลี่ยหรือยังไง ก็ได้ ข้าขอถามเออเกิดที่ไหนบ้านอยู่ไหนอยู่เขตอะไร
โอเค ผมก็ต้องจบแค่นี้ครับ เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรพ่อผมไว้ พ่อผมรับแลกกล่องดิจิตอลนะครับ สวัสดีครับ